ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โห ข่าวดังเลยฮะ แก๊งไทยใหญ่นะครับ แก๊งชื่อว่า 999 นะ คุมพื้นที่ดินแดง มีอิทธิพลมากนะฮะ โอ้โห ไปไล่ทำร้ายคนไทย ไปไล่ฟันคนไทยตามที่เป็นข่าวนะครับ ปรากฏเข้าไปดู TikTok ปิด TikTok หนีไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็มีคนไปแคปทันไว้ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาแก๊งไทยใหญ่ มีการทำชูไม้ชูมือนะ มีการโชว์รอยสักนะฮะ โอ้โห อิทธิพลใหญ่โตนะฮะ แหม นี่ไง เข้ามามีอิทธิพลใหญ่โตในประเทศไทยได้ไง แต่เขาบอกไม่ใช่พม่านะ ไทยใหญ่กับพม่าคนละอันกันนะ แต่ไทยใหญ่ที่ชายแดนนี่เป็นคนดีนะท่านผู้ชมนะ เจ้ายอดศึกใช่ไหม แต่มาอยู่เมืองไทยทำไมกลายเป็นคนไม่ดีนะ มาไล่ทำร้ายคนไทย โอ้ นะครับ ตั้งแก๊งตั้งอิทธิพลใหญ่โตเลยนะครับ มาทำงานทำอาชีพอะไรกันนะฮะ ปรากฏเต้อาชีวะเดือดเลย เฮ้ย ทำงี้ได้ไงวะ ฮะ เต้ลงพื้นที่เลยลุยเลย ไอ้ ทำไงไง ฮะ ขึ้นเสียงเลย เต้เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เต้เป็นคนก็เสียงเขานี่แบบเสียงดังนะ ก็ไปโวยวาย เอ้ย มางี้ได้ไง เดี๋ยวจกเจอกัน โอ้โห <laughs> เนี่ย เรียกว่าเป็นแม่ทัพนะ ถ้าเกิดสมัยก่อนนี่ก็เป็นแม่ทัพใหญ่เลยนะเนี่ย เสียงดังเลย ไม่นึกว่าสมัยนี้นะ ประเทศไทยจะต้องมาเจอกลุ่มอะไรนี้อีกนะครับ นอกจากกลุ่มพม่ากลุ่มอะไรคราวก่อนก็มีแก๊งกลุ่มลักอะไรนะ วันนี้มาอีกแล้ว โอ้โห แก๊งตั้งตัวเป็นแก๊งอิทธิพลใหญ่โตนะครับ เป็นวัยรุ่นนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ตำรวจนี่แหม แต่จะไปว่าตำรวจก็ไม่ได้นะ มันต้องให้เขาก่อเหตุก่อนนะ เขาจะตั้งแก๊งตั้งอะไรนี่มันก็ตั้งได้แหละนะครับ แต่ถ้าไม่ก่อเหตุนี่ก็ไม่มีใครว่าหรอก แต่ถ้ามาก่อเหตุนี่มันก็ต้องจัดการ ต้องจับตาดู แล้วก็ต้องจัดการนะ นะครับ อยู่ทำมาหากินดีๆ ไม่ชอบ ชอบมาตั้งตัวเป็นแก๊งอิทธิพลใหญ่โตนะ นะครับ เดี๋ยวตำรวจเขาก็จัดการแหละครับ เดี๋ยวดูไม่แน่อาจจะหนีไปแล้ว อาจจะหนีข้ามชายแดนกลับไทยใหญ่ไปแล้วมั้ง ป่านนี้นะ นี่แหละ เวลาพวกคนต่างด้าวมารวมตัวกันเยอะๆ มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันจะต้อง ตั้งกงตั้งแก๊งกันนะ อันตรายอันตรายนะครับ นะต้องจับตาดูให้ดีนะอย่าให้มันมาตั้งแก๊งกันนะอันตรายนะครับสร้างอิทธิพลไงเพราะมันอยากมีตัวตนไง โอ้โหถือจอบถือเสียมอะไรไปไล่ฟันโอ้ยนะถืออีโต้ไปไล่ฟันชาวบ้าน
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ